ก็ยังอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ กับภารกิจพิเศษนะครับ วันนี้ก็ อย่างที่บอกครับไปรับน้องท่านหนึ่งที่ แอดผมมาใน Facebook แล้วก็ รู้สึกว่าเขาจะถามผมว่า พี่ปืนใส่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือเขาจะมีคำถามนิดนึง นะครับ ผมก็คิดว่านะครับจะไปหาน้องเขาแล้วก็ ช่วยเหลือนิดนึงนะครับ <coughs> เรื่องลูกกระสุนปืนเรื่องการใส่ปืนอะไรพวกนี้เดี๋ยวลองดูนะ โอเค ตอนนี้ผมกำลังวิ่งอยู่ใน ประมาณกลางๆแมปแหละนะครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่า มันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมจะลองดูเมืองนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดแมปในเว็บไซต์ดู เพราะว่า ทาง นี่เนี่ยผมเจอแล้ว เจอนี่แล้ว โอเค บ๊อบก้า เดมบ๊อบก้า ตรงไหนวะ เครียดเลย เครียดเลย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแมปแป๊บหนึ่ง โอเคครับผม ก็กลับมาแล้วนะครับ หลังจากไปเปิดดูแมปสักครู่นี้เองนะครับ ก็ได้รู้พิกัดเบื้องต้นน่าจะ ไม่มีปัญหานะครับ ในการวิ่งหาน้องเขา ตอนนี้ผมอยู่เมืองเล็กๆ แถบเกือบติดชายทะเลแล้วล่ะ แต่ว่า ก็ยังไม่ถึงชายทะเลดีนะครับ เป็นเมืองอยู่ใจกลางแมปเลยนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้ทักษะในการวิ่งของผมเนี่ย วิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เมืองที่ผ่านมานี่มี ก๊อกน้ำนะครับ ผมก็เลยแวะเติม ฟิลน้ำนิดนึงนะครับ ใส่ขวดไว้นะครับ ก็ ใกล้แล้วล่ะครับ ใกล้แล้วล่ะ อีกประมาณสัก 5 นาทีก็น่าจะถึงนะครับ ซึ่งลักษณะในการวิ่งของผมก็คือผมจะวิ่งตัดป่าไปเลยนะครับ แล้วก็ เราจะมองหาพิกัดคือ ถนนเล็กๆนะครับ อาจจะเป็นถนนลูกรังเล็กๆนะครับ ซึ่ง มันจะนำทางเราไปสู่ เมืองอีกเมืองหนึ่งที่จะ สามารถเดินขึ้นเขาไปหาน้องเขาได้นะครับ นี่ฮะถึงแล้วนะครับ อาจจะเป็นถนนนี้แหละครับ ไม่ใช่ถนนเล็กหรอก เป็นถนน ลาดยางกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ เป็นภารกิจพิเศษนะครับ อย่างที่บอกก็คือจะวิ่งหาน้องเขา นะครับ ในเวลา ใช้เวลาไม่นานนะครับในการวิ่ง แต่ระหว่างทางนั้นเราจะเจออะไรเนี่ย ต้องไปติดตามชมกันนะครับว่า จะมีอะไร ให้มี ความระทึก กับ part นี้ไหมครับ ไปดูกันฮะ ด้านหน้าเรานี่จะเป็น ปั๊มน้ำมันนะครับ ก็ ปั๊มน้ำมันร้างนะ ผมก็อย่างที่บอกครับ ผมจะใช้ระบบวิ่ง คือเอาเหรียญ 5นะฮะ ปักไว้ตรงคีย์บอร์ดกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นโหมดอัตโนมัตินะครับ ซึ่งคีย์บอร์ดราคาเท่าไหร่ก็ทำได้นะฮะ โอ้ เจโหดเจโหดนะครับ เราพยายามวิ่งไม่หยุดนะครับ เพื่อจะ ลดการ สูญเสียนะ ต่างๆนะฮะ น่าจะเป็นเส้นทางนี้แหละครับ เส้นทางที่จะเข้าไปสู่เมืองใหญ่ นะครับ นะไกลละไกลละ เดี๋ยวผมจะต้องออกไปทำธุระด้วย เดี๋ยวผม จะต้องไปเจอน้องเขาก่อนนะครับ ผมต้องไปเจอน้องเขาก่อน แล้วก็เดี๋ยว จะได้จบ part นี้ไปอย่างสมบูรณ์นะครับ หวังว่านะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ ไม่ลืม Subscribe นะครับ แล้วก็ติดตามนะครับ เนื้อหาของเกมนะครับ แล้วก็ ความสนุกสนานที่ผมจะ พาท่านผู้ชมไปเจอนะครับ ในเกมนี้นะครับ อาจจะมีกระตุกบ้างเล็กน้อยนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ในที่นี้นะครับผม บางครั้งนะครับ บางครั้งนะ ก็อาจจะมีกระตุกจาก เซิร์ฟเวอร์ หรืออาจจะ เป็นที่คอมพิวเตอร์ผมก็ได้นะครับ ก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ หวังว่า จะ ติดตามรับชมกันต่อไปนะฮะสำหรับ part ต่อไปนะครับ สำหรับ part 0.45 เนี่ย น่าจะจบลงที่วันพุธ นะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์แล้ว นะครับ หวังว่าจะมีต่ออีกสัก part หนึ่งนะครับ เป็น part 0.45 เป็น part 3 part 4เป็น part 4 อะไรอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยว part นี้ผมก็คงจะ ไปเจอน้องเขาก่อนนะครับ แนะนำนะครับ เป็นน้องที่ ผมได้โพสต์ลงไปใน ลงไปใน DayZ Roleplay นะครับ เป็น Facebook Fanpage นะครับ ผมได้โพสต์ลงไปใน DayZ ที่นั่นนะครับ ก็มีน้องท่านหนึ่งเข้ามาถามนะครับ ว่าพี่เล่นยังไงเกมกระตุกทำไมเกมผมกระตุก อะไรประมาณนี้ นะครับ ผมก็แนะนำเข้าไปว่าโอเคมันจะเป็นคอมเพราะคอมอาจจะเป็นเพราะเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะครับ เพราะว่าน้องเขาก็ใช้การ์ดจอสูงนะ ก็อาจจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะครับ ผมก็เลยให้น้องเขาย้ายมาเซิร์ฟเป็นเซิร์ฟ friendly น่าเป็นเซิร์ฟต่างประเทศแหละฮะ ในเซิร์ฟนี้นะครับผมที่ผมเล่นนะครับยังไม่เจอ ลักษณะผู้เล่นที่ ออกอาการเกรียนนะครับ หรือว่า เล่นแผลงๆนะครับ คือผมยังไม่เคยเจอค่าในเซิร์ฟเวอร์นี้เลยนะครับ ผมใช้เซิร์ฟเวอร์นี้เป็นหลัก แต่ว่า ผมก็ดันครั้งหนึ่งผมก็ ดันลองไปใช้ ไปเล่นเซิร์ฟเวอร์สิงคโปร์ดูครับ ผมมีคลิปแล้วล่ะ ผมทำคลิปแต่ว่าไม่กล้าลง อาจจะตัดบางส่วนที่ผมลงที่ผมโดนยิงตายนะฮะ เอามาลงนิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะ หวังว่า คงไม่เหลือบักกว่าแรงนะครับ อะไรมากนักนะฮะ โอเคเราถึงแล้วครับเมืองที่เราจะมาหาก็คือเมืองนี้แหละครับ น้องจะอยู่บนเขาตรงเชิงเขาด้านนี้นะครับ น้องส่งรูปมาให้ผมดูนะครับ เพราะว่าน้องเขาไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนนะฮะ ผมก็เลยบอกว่าให้ส่งรูปมาให้ดูนะครับ ก็พอจำได้คร่าวๆแล้วล่ะว่าอยู่โซนไหนนะครับ ยิ่งเข้ามาในเมืองนะครับ ตัวเกมที่ผมอัดนี่อาจจะมีการกระตุกนิดๆนิดๆนะครับ หรือค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ นะหวังว่า คุณผู้ชมคงติดตามกันต่อไปนะครับ ก่อนอื่นผมจะจัดการซอมบี้ที่อยู่ด้านหน้าก่อนนะครับ เพื่อ จะเป็นการไม่รบกวนในการ วิ่งหาน้องเขา นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ขึ้นเขาน่าจะเจอนะครับ เพราะ Airstrip จะอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านขวา ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะอยู่ทางด้านขวานะฮะ เห็น Airstrip แล้ว โอเค น้องเขาอยู่บนนี้นะครับ รู้สึกนะครับ ผมจะขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวจะ ลองFacebook ไปหาน้องเขาดูว่าอยู่ตรงจุดไหนนะครับ พิกัดที่แน่นอนนะครับ การขึ้นเขาของ DayZ นี้ก็ค่อนข้างที่จะ ทำได้สมจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าวิ่งขึ้นนะ ก็มันชันก็ต้องเดินแล้วแหละนะครับ จังหวะนี้นะครับ หรือหมอบต่ำนะฮะ โอเคเห็นไหมฮะ แต่น้องเขาอยู่ตรงเนินไหนผมยังไม่ทราบนะครับ ราวๆนี้แหละนะ น่าจะอยู่บนเนินสูงกว่านี้อีกนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเห็นจากรูป สูงกว่านี้นิดนึงนะครับ ภารกิจนี้วันนี้ก็น่าจะลุล่วงไปด้วยดีนะครับเดี๋ยวผมจะลอง search ไม่ใช่ลอง ส่งนะครับ Facebook หาน้องเขาดูว่าน้องเขาอยู่ไหนนะครับ ก็อาจจะเป็น น้องอีกคนนึงนะครับที่เข้ามาร่วมในคลิป ของ DayZ part ต่อๆไปนะครับ โอเคผมเห็นแล้วล่ะ น้องเขาอยู่ตรงจุดนี้นะครับประมาณนี้แหละ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองนั่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ ไป ส่งข้อความหาน้องเขาแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับผม โอเคหลังจากน้องเขาไป ทำธุระนะครับ ผมก็เข้ามาแล้ว นะครับ ในจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองส่ง message ให้น้องเขาดูนะครับ ผมกระเป๋าฟ้าผมจะส่ง message ไปว่าอย่างนี้นะครับ ผม กระเป๋า ฟ้า หมวกฟ้า โอเค งั้นเดี๋ยวลองเดินไปนะครับ หวังว่าเขาจะอยู่แถวนี้นะฮะ ผมเสื้อส้ม โอเคเขาบอกว่าผมเสื้อส้ม โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่ด้านหลังครับ สวัสดีครับ โอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับ กด Ctrl ครับผม Ctrl ลองกด Ctrl ดูครับ Ctrl ซ้ายนะแช่ไว้ พูดได้ไหม เนี่ยเจอน้องเขาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ไม่ได้ปุ่มไหนNo กดปุ่ม Caps Lock นะครับที่อยู่บนชิปอะครับโทษทีฮะ
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินโอเคโอเคน่าจะเพิ่มเสียงไมค์ขึ้นนิดนึง
ได้ยินครับได้ยินโอเคน่าจะเพิ่มเสียงไมค์ขึ้นนิดนึง
อ่า ฮัลโหลได้ยินป่ะครับ
ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วโอเคชัดเจนนะ
โอเคพี่ขอบคุณมากที่มาช่วย
<laughs> โอเคครับต้องการอะไรบ้างครับ ผมจะถามเขา
โอเคครับต้องการอะไรบ้างครับ
<laughs> พี่มีอะไรให้ผมบ้างอ่ะ
ก็จะเอาลูกกระสุนปืนใช่ไหม กับข้าวล่ะอาหารการกิน
ใช่พี่ใช่ใช่
กับข้าวล่ะอาหารการกิน
ผมมีแต่อาหารกระป๋องนะพี่
ที่เปิดมีหรือเปล่า
มีครับที่เปิดมีครับ พี่นั่งกดอะไรอ่ะ
นั่งกด F3 ครับผม
อ๋อนั่งแล้ว
F3 โอเค เจอน้องเขาเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ภารกิจเราก็เสร็จสมบูรณ์รุ่งไปด้วยดีนะครับ
เราทำไมโดนยิงวะ
เดี๋ยวผมจะถามเขาว่าต้องการอะไรบ้างนะครับเอาอะไรบ้างนะครับ
เอาพวกลูกกระสุนปืนนะพี่
ถุนปืนนะโอเค โอเคได้ครับเดี๋ยวดูให้แป๊บนึงเอาเป็นใช้ปืนอะไรอยู่ครับ C75 หรือว่าเป็น FX ครับผม หรือว่า P91
แป๊บนะครับแป๊บหนึ่ง มันเขียนว่า991 911อะครับ
อ๋อ1911ใช่ไหม ลูกกระสุนมันเป็น 0.45 ใช่ไหมครับ
0.45ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวรอเก็บเลยเดี๋ยวโยนให้
งั้นเดี๋ยวรอเก็บในเดี๋ยวโยน
พี่พวก sniper นี่ไปเอาที่ไหนพี่
อ๋อถ้า sniper มันต้องไปตรง ปกติมันจะมีตรงหอบังคับการนะครับตรงนู้นหอบังคับการที่อยู่ตรงโดมเห็นไหม แต่ว่ามัน sniper มันก็จะมีคนส่องเราเยอะเหมือนกัน
แต่ว่ามัน sniper มันก็จะ
อันตรายไง
นี่พี่เล่น
อันตรายไง
คนเดียวใช่ไหมพี่
พี่มีเพื่อนครับแต่ว่าเขาจะ on ตอนเย็นๆถ้าจะเล่นด้วยกันก็มาได้
อ๋อ นี่ผมก็เพิ่งเล่นวันแรกนะเนี่ย
อ๋อโอเคครับดีแล้วได้ของเยอะขนาดนี้ พยายามอย่าตายครับพยายามอย่าไปยิงเขา
พยายามอย่าตายพยายามอย่าไปยิงเขา
เอาตัวรอดให้ได้เยอะที่สุด
ใช่วันนี้ผมเจอคนหนึ่งแม่ง
ตัวรอดให้ได้เยอะที่สุด
ผมวิ่งหนีชิบหายหมดเลยอ่ะ
อ๋อโอเค ก็พยายามวิ่งหนีนะเพราะว่าเราอาวุธยังไม่มี
พยายาม เรา
โอเคเดี๋ยวรอกระสุนผมเอากระสุนให้
พี่แล้วจุดฟงจุดไฟนี่มันจุดยังไงอ่ะ
.45ใช่ไหม โอเค ต้อง drop ออกจากนี้ก่อน.45 .45ไปเลยนะครับให้น้องเข้าไปเลยนะครับ โอเค
พี่ก็ตัวละครผู้หญิงเหรอ
เก็บเลยครับกดแท็บเก็บดู
ได้แล้วพี่ได้แล้วแล้วลูกกระสุนลูกซองนี่พี่มีปะ
เดี๋ยวแป๊บนึงฮะดูให้แป๊บนึง น้องก็ถามลูกกระสุนลูกซองอีกด้วยนะครับ ลูกซองผมไม่ได้เก็บ อ๋อลูกซองผมไม่ได้เก็บครับผมไม่มีเลย โทษทีครับโทษที จริงๆไม่อยากให้ใช้ลูกซองหรอกเพราะว่าระยะมันไม่ได้ยิงใครไง
พี่แล้วมันใส่ลูกยังไงอ่ะ
เอาไว้ล่าสัตว์อย่างเดียวได้
อ๋อแล้วมันใส่ลูก
เอาไว้ล่าสัตว์อย่างเดียวได้
ใส่ลูกยังไงอะพี่
ก็เอามือใส่ปืนก่อนครับยกมือมาใส่ปืนก่อนแล้วก็ลากลูกกระสุนเข้ามาแล้วก็ reload ครับ ภารกิจของเราก็ลุล่วงไปด้วยดีหลังจากผมวิ่งมาจากสนามบินใหญ่นู้นนะมาถึงสนามบินเล็กตรงนี้นะครับ โอ้โหไกลมากเลย ตรงนี้
แป๊บนะครับแป๊บ ลากใส่มือแล้วไงต่อนะพี่
แล้วก็เอากระสุนใส่ครับกระสุนลากกระสุนมาใส่ ลากกระสุนมาใส่เดี๋ยวมันก็โหลด reload เนี่ยกดให้มันแล้วก็กดคำว่า reload โหลดกระสุนโหลด ammo ครับ จริงๆจริงๆต้องหาแม็ก
มันใส่ได้แค่ลูกเดียวเหรอพี่
ใช่มันต้องมีแม็กครับแม็กมันจะมีแม็ก P90 P911 อยู่แต่ว่าตรงแคมป์นี้ไม่น่าจะมีมันต้องไป สนามบินใหญ่นะครับ airfield ใหญ่นู่นครับ
ผมมีแม็กจุดสองสองอ่ะ
แอร์ฟิวใหญ่นี่
.22ใช้ไม่ได้ต้อง
ผมมีแม็กจุดสองสองอะดิ
ใช้แม็กของมันเลยคือใช้แม็ก911ครับ
ทดสอบ
เราลองยิงเลยได้ไหมพี่
ลองยิงได้ครับลองยิงได้กดคลิกขวาแล้วก็เล็ง
อ๋อโอเคครับแป๊บนึงนะ อ๋ออย่างนี้ไม่ต้องใส่เทียลูกก็สบาย
ไม่จริงๆมันเขามีแม็กของเขาอยู่
อะ แล้วมัน reload อัตโนมัติได้ป่ะครับ
ไม่จริงๆมันเขามีแม็กของเขา
เขามีแม็กของเขาอยู่ประมาณ15นัดอะครับ P911 อะ แต่ต้องหาแม็กให้เจอก่อน แล้วก็ยัดแม็กเข้าไปแล้วก็ reload ลูกใส่แม็ก
อยู่ reload ลูกใส่แม็ก
พี่ไอ้คำว่า DAMP นี่มันคืออะไรอ่ะ
อะไรนะ ผมไม่ได้ยินโทษที
อะไรนะ
คำ
ไม่ได้ยิน
ว่าแดมอ่ะพี่คืออะไร
อ๋อแดมใช่ไหม น่าจะเป็นอาการป่วยไหม
อ่ะ ใช่ครับใช่
อ๋อแดมน่าจะเป็นอาการเปียกไหม
ใช่ใช่ต้องกินยาใช่ไหม
เปียกน้ำไหม
อ๋อแล้วงี้ไปไหนต่อดีพี่
ก็จริงๆแนะนำให้ไปจริงๆแนะนำให้ไปนู่นครับตรง
อยากได้ขวานอะ
airfield ใหญ่มันจะได้มีของเยอะหน่อยมันจะมีแคมป์ทหารมีอุปกรณ์แต่งตัว
มันจะมีแค่
มีชุดอย่างผมอะไรเงี้ยแล้วก็มี
มี
อุปกรณ์เยอะ
เยอะ แล้วมีอุปกรณ์เยอะ
ไกลไกลไกลป่ะพี่ไกลป่ะจากเนี้ย
ไกลครับไกลไกลไกล แต่ผมจะไปธุระไงเดี๋ยว
ไกลไกล
ผมจะไปธุระไง
ตอน 6 โมงผมจะเข้ามาเล่นใหม่
ตอน6 โมงผมจะ
อ๋อ
กับน้องอีกคนหนึ่ง
เข้ามาเล่นใหม่
ไกลไกลมากป่ะพี่
กับน้องอีกคนนึง
ก็พอสมควรนะครับผม ก็ผมวิ่งมาหาน้องอ่ะหาคุณอ่ะนานเหมือนกันอ่ะ ครึ่งชั่วโมง20 นาทีได้
อ๋อโอเคพี่โอเคแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมคุย
มีโทรศัพท์ โอเคผมจะได้บอกน้องว่าผมจะไปธุระไง เอาอะไรให้น้องเขาดีเอาน้ำกระติกนึงแล้วกันเนาะ เอาน้ำให้กระติกนึงแล้วกันเผื่อเอาไปทาน กินน้ำกันหน่อยนะครับพยายามให้ดูตรงนี้ไว้นะครับก็คือ ดูโหมดของเราว่าให้มันเขียวๆอย่างนี้ตลอดถ้าขึ้นซิกอย่างนี้ไม่ดีนะ พยายามนะครับพยายามอย่าให้มันเป็นซิกนะครับ มันจะมีอาการป่วยง่ายนะครับ นิดนึง โอเคเดี๋ยวรอน้องเขาเคลียร์นิดนึงครับ เดี๋ยวผมจะเอากระติกน้ำให้อันหนึ่งนะครับ ผมหยิบมาเผื่ออยู่แล้ว แต่ว่าแล้วก็ ผมจะเอา อะไรให้อีกอะ ปลากระป๋องให้อันนึงแล้วกันนะครับ เผื่อไว้นะ แล้วก็ โอเคภารกิจวันนี้ก็ลุล่วงด้วยดีนะฮะ สนามบินโล่งนะ
สับแป๊บฮัลโหลครับมาแล้ว
โอเคครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน โอเคเดี๋ยวผมเอาปลากระป๋องให้
โอเคเดี๋ยว
ปลากระป๋อง กระติกน้ำ เอาปลากระป๋องกับกระติกน้ำนะครับ
กระติกน้ำนี่เรา
ก็มันจะมี
ไม่ได้เราจะหาของเราย้ายไปเซิร์ฟเวอร์คนน้อยๆได้ป่ะครับ
ก็ จะมี
ได้ครับได้ครับได้ครับพยายามได้ครับก็คือ
อยาก
ถ้าเราย้ายไปเซิร์ฟเวอร์อื่นบางทีบางเซิร์ฟเวอร์ก็อาจจะรีตัวใหม่ อย่างนี้อะไรประมาณนี้ฮะแต่ว่าก็พยายามเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นประจำดีกว่า
พี่เดี๋ยวก่อนพี่ไปนี่พี่เอาแผนที่ใส่
อยาก
Photoshop ให้ผมหน่อยได้ไหม ใส่โปรแกรม Paint อะแล้วพี่ mark จุดที่เราอยู่ตอนนี้ว่าอยู่ตรงไหนได้
โอเคได้เดี๋ยวผมจัดการให้ครับเดี๋ยวผมส่งไปนะ
ได้เลย
แล้วก็ไปไอ้ที่พี่บอกว่าสนามบินอะที่มันมีพวกของอะพวกชุดเท่ๆอะพี่เดี๋ยวผมจะเดินไป
โอเคได้ครับได้ครับเดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นตอนเย็นเดี๋ยวผมทำ
เดี๋ยวไปเจอ
ใส่โปรแกรม Paint แล้ววงกลมให้
ทำ
ได้พี่
โปรแกรม Paint แล้ว
โอเคเอาอย่างนั้นเอาแผนเอา
ได้ครับได้ขอบคุณมากครับ
อันนี้ไปเอาเข็มทิศไปเดี๋ยวผมให้เข็มทิศไป
เอา
โอเคครับ
คือถ้ามองตามเข็มทิศใช่ไหมครับเข็มทิศจะเล็งไปทางทิศตัว W W นี่น่าจะเป็นทาง ทิศตะวันตกไหม
ถ้ามอง
น่าใช่นะ
นั่นแหละครับก็คือจะเล็ง
ส่วนมากผมดูทิศเหนืออย่างเงี้ย
นั่นแหละ
เล็งไปทางทิศ W นะครับผมแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยเดี๋ยวผมจะวงกลมให้ใน
ก็เดินตรงไปเรื่อยเดี๋ยวผมจะวงกลม
Photoshop ในโปรแกรม Paint แล้วก็วิ่งไปตามนั้นครับ
ในโปรแกรม Paint แล้วก็วิ่งไปตามนั้นครับ
โอเคพี่ขอบคุณมาก
โอเค
คือผมต้องห้ามตายใช่ไหมพี่
คือต้องห้ามตายครับต้องห้ามตายถ้าตายแล้วมันไปเกิดตรงไหนก็ไม่รู้ไง
ตาย แล้วมัน
เจอกันยาก พยายามกินอาหารให้ขึ้นแบบenergy กับ hydrate นะครับกินน้ำน้ำจะขึ้น hydrate ใช่ไหม แล้วก็อาหารมันจะขึ้น energy ครับพยายามกินให้ขึ้นสีเขียวบ่อยๆ
เรื่องในที่
แล้วกระติก
จะได้ไม่ป่วย
ขึ้นสีเขียว
น้ำนี่เราไปเติมน้ำได้ที่ไหนบ้างพี่
จะได้ไม่
เติมน้ำมันจะมีหมู่บ้านครับถ้าดูในแผนที่มันจะมีหมู่บ้านอยู่แล้วก็มันจะมีเป็นก๊อกน้ำอยู่ พอไปเจอก๊อกน้ำก็กดตรงเมาส์กลางๆครับมันจะมีคำว่า
น้ำ
fill อยู่ fill bottle กด fill ขวดไปเลยใส่ขวดเติมขวดไป
กดฟิวขวดไปเลยใส่ขวดเติมขวดไป
อ๋อโอเคพี่ ผมต้องวิ่งอีกไกล
มี bandage ด้วยไหมครับ bandage ติดตัวไว้ไหม
ไหมครับ bandage ติดตัวไว้ไหม
คืออะไรพี่แลนเดดอะ
คือเวลาเราโดนซอมบี้กัดใช่ไหมมันก็เลือดมันจะไหลไง ต้องใช้ bandage ห้ามเลือด
ใช่ไม่มีครับไม่มีอะดิ
ใช้ bandage ห้ามเลือด
โอเค
ไม่มีอะอะไรที่พี่มีผมขอกันได้ไหม
คือผมก็มีนึง โอเคหยิบเลยครับหยิบเลย พยายามช่วยน้องเขา เบอร์รี่ไปด้วยเอา เดี๋ยวผมให้เบอร์รี่ไปกินอีกประทังอีกสองพวง
ถ้าแบบแพทล่าสัตว์มาเงี้ยมันแน่ๆอะ
มาแล้วครับมีสัตว์แล้วเดี๋ยวเดินไปก็น่าจะเจอพวกหมูกับ หมูกับวัว
อ๋อแล้วพี่ก่อกองไฟเป็นยังอ่ะ
กองไฟมันยังไม่เจออุปกรณ์มันเยอะมันมีไม้มีหินอะไรเงี้ยมีไม้ขีดจุดไฟอะไรเงี้ย
ไม้มีหินอะไรเงี้ย
ใช่พี่แล้วไอ้พวกนี้มันทำอะไรได้บ้างวะ
มีไม้ขีด
พลั่วก็เอาไว้ตีซอมบี้อย่างเดียว
อ๋อ
จริงๆถ้าเจอซอมบี้ก็พยายามใช้พลั่วตีเอา
โอเคพี่
เจอซอมบี้
โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมออกแล้วนะเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันครับยังไงก็
กระติกน้ำกระติกน้ำกระติกน้ำ
ครับเดี๋ยวผมออกแล้วนะเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันครับยังไง
ฮะ
ก็
<laughs> ลืมกระติกน้ำผมเปล่า
ผมโยนให้แล้วนี่กระติกน้ำอ่ะ ลองเดินดูดิ
ไม่เห็นมีเลยพี่
นี่ไงตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยตรงที่ผมยืนอยู่ กดแท็บแล้วเดินชนเอาอะ เจอยัง
ไม่มีนะ เจอแล้วเจอ
กินเลย กินเลยก็ได้ครับกินเลยดิ้งเลย
แล้วโอเคพี่อย่าลืม
กินเลยก็ได้ครับกินเลยทิ้งเลย
แต่ไม่ต้องดิ้งออนะ
อย่าลืมแผนที่นะพี่
ได้เดี๋ยวจัดให้ครับโอเคเจอกันนะครับ
โอเคพี่
โอเคเจอกันนะครับ
ครับครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
ครับครับ
โอเคภารกิจเราเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ขอจบ part 3ไว้แค่นี้นะครับยังไงก็ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับ รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร ใช่เธอจริงหรือไม่